สวัสดีครับ คนดูทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน stream ในแอป นีโม่ ที วี นะครับ ก็ วิธีการสอนก็ง่ายๆ ไม่ยากครับ ก็อย่างแรกเลยให้เราพิมพ์เข้า เอ่อ Play Store ไปว่า นีโม่ ครับ แล้วมันก็จะขึ้นไอ้นี้ครับ เอ่อ นีโม่ สีแดงครับ ลองมาจาก นีโม่ สีม่วงนะครับ อ่า แล้วเราก็โหลดปุ๊บ แล้วมันก็จะเด้งเข้าในหน้านี้ครับ แล้วก็ให้เราเลือกเกมก็กดกดไปที่ตรงนี้ครับ ตรงที่สีส้มๆที่อยู่แล้วให้เราเขียนคำบรรยายอะไรก็ว่าไปกดตรงนี้ครับแล้วเขียนไปครับ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดแล้วเราก็กดตรงนี้ครับ อ่ะ ซึ่งนะครับ แบบอันนี้ก็คือของผมอะมันถ่ายคลิปไม่ได้เว้ยคนดู เอิมทุกทุกช่องนะ ทุกช่องนะย้ำว่าทุกช่อง ถ้าเรา stream อยู่อะเราไม่สามารถถ่ายคลิปอัดวิดีโอได้นะ เนี่ยผมกดแล้วมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย อ่ะ มันไม่ มันไม่ได้นะทุกคน อ่ะ แต่ก็จะมาบอกว่า ถ้าสมมุติผมไม่ถ่ายวิดีโออะผมกด กดตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ไปปุ๊บใช่ไหมมันก็จะ stream เลย มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเล่นเกมไหน แต่มันต้องเป็นเกมที่มีในเครื่องเรานะครับ อ่ะ นั่นแหละครับทุกคน ก็วันนี้ก็มีมาสอนแค่นี้ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับผมครับ